เวลาใดยามใดก็ตาม ที่เฮาไปยืนยันตัดสิน ในบุคคล ว่าผิดว่าถูกเรื่องนั้นเรื่องนี้ผิดถูก แต่เฮาไปยืนยันเฮาไปตัดสินแล้วสิ่งนั้นสิติด อยู่ในอารมณ์อยู่ในความรู้สึกของเฮา สิ่งนั้นสิค้างคาเฮาเลย นั่นแหละจึงบอกว่าเฮาบ่ยืนยันตัดสินกับไผ ในความผิดในความถูกบ่ยืนยันตัดสินกับไผ แล้วแต่เขาสิเข้าใจหรือบ่เข้าใจ นะจังว่าเฮาบ่ไป อธิบายขยายความแก้ตัว เพื่อสิให้คนอื่นเชื่อตัวเอง เนี่ยจึงบอกว่าแต่ละคนแต่ละคน ที่ฟังเข้าใจบ่เด้อ เวลาใดขณะใดครู่ใดเรื่องของใครนี่ ถ้าเฮาว่าไปยืนยันตัดสินบุคคลผู้อื่นว่าผิดว่าถูก เรื่องนั้นบุคคลนั้นจะติดอยู่ในใจเรา แล้วเฮาสิว่าเข้าถึงคำว่า ปล่อยวางเลย เข้าใจว่าล่ะ บ่ต้องไปพูดถึงเรื่องการปล่อยวาง <coughs> ว่าถึงจะมีคำพูดคำเว้าว่า ช่างมันเถอะปล่อยวาง แต่ความรู้สึกที่ไปยืนยันตัดสินในคนผู้นั้นว่าผิดว่าถูกแล้วนี่นะ มันยังติดยังค้างยังคาในจิตในใจ ในอารมณ์ความรู้สึกที่ว่า ผิดถูก ธรรมดาว่าจึงบอกว่า เฮาบ่ได้ยืนยันตัดสินกับไผ แล้วแต่ไผสิเข้าใจหรือบ่เข้าใจแล้วแต่ไผสิปล่อยหรือบ่ปล่อยเป็นเรื่องของผู้นั้น จึงว่าภาวนา ก็ให้มันเห็น ความคิดตัวเอง ว่า มีความยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องใด ยืนยันตัดสินผิดและถูกนั่นแหละยึดมั่นถือมั่นผิดและถูกนั่นแหละ กับบุคคลใดสัตว์ใดสิ่งของใดในความผิดและในความถูก เพื่อเฮาสิปล่อยวางบ่ให้มันค้างคาในใจ เวลาใดที่เรานำเรื่อง ของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเข้ามาคิด เห็นบ่ เวลานั้นเรายังเป็นผู้ยึดติด อยู่กับบุคคลผู้นั้นเรื่องนั้น คือทั้งเบิดนี่แค่ว่า ปล่อยออกให้เบิดเด้ จังว่า <coughs> เวลาเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นก็ช่างเรื่องหยังก็แล้วแต่ จึงบอกว่าอย่าไปหายืนยันตัดสินกับไผ ถ้าสิมีการสนทนาพูดคุยก็พูดเป็นกลางๆคือบ่เข้าข้างผู้ใดทั้งสิ้น นี่คือธรรมะความจริงของมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่เรื่องของโลกยืนยันตัดสินผิดถูกเอาโทษ เป็นทั้งสั้น มีความแพ้มีความชนะโลกมันเป็นแบบนั้น นั่นคือบุคคลที่ยึดติดอยู่ในโลก มันที่ยืนยันตัดสินในความผิดความถูกของบุคคลผู้อื่นด้วย ทิฏฐิของตนเรียก <coughs> ทิฏฐุปาทาน อัดไว้ในใจเจ้าของเอง สีลัพพตุปาทานจากสิ่งที่เคยได้ยินได้รู้ได้ฟังได้เห็น มาเปรียบมาเทียบเพื่อให้ความเห็นของตนถูก กามุปาทานย่อมมีความลำเอียงหมายถึงมีความพอใจอยู่ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อัตตะ ความรู้สึก วาทุคือคำพูดปาทานคือสิ่งตัวเองยึดแล้วแสดงออกมาทางการพูดจาสนทนากัน นี่แหละ ว่าทั้งเบิดนี่เราต้องละออกให้เบิดถ้าเราไปยืนยันตัดสินผิดถูกบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งอยู่คนคนนั้นบุคคลนั้นเรื่องนั้นติดค้างในใจเฮาเด้อ จังว่า ถ้าเฮาคิดถึงสิ่งใด บุคคลใด เรียกว่าจิตหรือความคิดของเฮานั่นแหละ ไปดึงเอาบุคคลนั้นสิ่งนั้นเข้ามาไว้ในใจตัวเองแล้ว ใช่ว่าล่ะ แล้วก็จินตนาการ มโนนึกจินตนาการแต่งปรุงไปต่างๆนานาสารพัด เกิดความรู้สึกนี่วิญญาณมันรับรู้ละบาดนี้ เอาวิญญาณใจเลย เกิดความรู้สึกพอใจไม่พอใจภพย่อมเกิดขึ้นในขณะนั้น นั่นแหละจังว่าแต่ละคนแต่ละคนเด้ออยู่ไผอยู่มัน ดูตัวเองดูความคิดตัวเอง ให้เบิ่งความคิดของตัวเอง <coughs> อย่าให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเขา ว่าคำว่าอย่าให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเขาก็คืออย่าไปคิด เรื่องใดเรื่องหนึ่งบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง น้อมเข้ามา อย่าไปคิดอยากว่าอย่าไปคิดเขามาเด้ ความจริงเขาอยู่แต่เขาอยากบ่ล่ะ ถึงแม้ว่าสิเป็นการ อยู่ร่วมกันก็ช่าง นะ เราต้องเอา ความจริงธรรมะอันนี้ สัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิเข้าไปเปรียบไปเทียบในตัวเองเราปล่อยให้เบิดเลย ทั้งผิดและถูกทั้งสัมมาและมิจฉาปล่อยให้เบิดเด้ สัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ก็จริงแต่เราใช้เพื่อการ บ่ให้มีเรื่อง ที่ให้มาติดมาค้างมาคาเฉยๆนำเข้ามาดำเนินชีวิตหรือแก้ไขปัญหาเหตุการณ์แต่ไม่เอาเหตุการณ์เข้ามาไว้ในใจ นั่นแหละจังว่า <coughs> แต่ละคนแต่ละคน เมื่อเราคิดถึงสิ่งใดเขาเรียกว่าจิตย่อมมีที่ตั้ง ที่ตั้งคือที่ตัวเองไปคิดถึงนั่นแหละ เมื่อจิตมีตั้งมโน จินตนาการปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบนั้นแบบนี้วิญญาณ รับรู้แห่งความรู้สึกภพเกิด ตายตอนนั้น ชาติหมายถึงเกิดละบาดนี้ ตายจากร่างนี้ไปเข้าอีกร่างหนึ่งอีกแบบหนึ่ง ภพหนึ่งนั่นชาติชรามรณะแน่ก็เป็นไปอันเก่าอยู่ เนาะจังว่าเฮาจังเน้นเรื่องจิตมากๆทุกอย่างมันเกิดจากจิต <coughs> บ่ว่าความเกิดและความบ่เกิด รู้จักบ่ล่ะ ทำความเข้าใจซะ ถ้าเฮาดึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาคิดพิจารณานี่ มโน จินตนาการต่างๆ ย่อมเกิดอารมณ์ความรู้สึก จินตนาการไปแบบนั้นแบบนี้ เกิดอารมณ์เร่าร้อนในตัวเองแหละ อู้ว่าอู้ว่าอยู่นี่ แต่เฮาบ่รู้ตัว นั่นแหละ ฉะนั้น ถ้าเฮาบ่นำสิ่งใดเข้ามาคิด นั่น เห็นบ่ล่ะ จิตไม่มีที่ติดที่ตั้ง ถ้าจิตบ่มีที่ติดที่ตั้ง มโนหมายถึงภาพจินตนาการที่ตัวเองจินตนาการอยากให้เป็นนั่น เกิดขึ้นไม่ได้ ภพดับ วิธีดับแห่งภพ ลมหายใจ อานาปานสตินี่ เป็นผู้มีสติหรือคิดถึงในความรู้สึกที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อาการปีติเกิดขึ้น เฮ็ดอยู่แค่นี้ แล้วเฮาสิเห็นดอก เรียกว่าเพ่งอยู่ในฌานหรือเจริญฌานด้วยอานาปานสติ ด้วยปฐมฌาน วิตก หมายถึงคิดถึงลมเข้าลมออก วิจารประคองไว้อย่าไปคิดถึงสิ่งอื่น ปีติย่อมเกิด เฮ็ดอยู่แค่เพียงแค่ปฐมฌาน มันสิเห็นไปพร้อมกันดอก ถ้าเฮาฟังธรรมเข้าใจแล้ว ฟังสิ่งที่เพิ่นอธิบายเข้าใจแล้ว รู้ลมหายใจเข้าออกมีอาการปีติเกิดขึ้น เวลาบางทีมันแอบคิดไปปุ๊บ ดึงกลับมาหาลมปั๊บ แอบคิดไปถึงบุคคลนั่น สัตว์นั่น สิ่งของนั่น บ้านเรือน รถ หลายอย่างที่มันคิด ดึงกลับมา ดึงกลับมา ดึงกลับไป ดึงกลับไป ดึงกลับมา เดี๋ยวมันสิตั้งมั่นเองดอก และสิ่งหนึ่งสิสะเทือนขึ้นมาให้เฮาเอง จิตนี่ก็แค่เป็น บ่อยู่ในอำนาจของตน เป็นเครื่องเกิดเป็นดับ ไม่คิดแช่อยู่ในเฉพาะสิ่งเดียว ย่อมคิดไปต่างๆนานาเรื่อยๆ เป็นของที่บ่จีรังยั่งยืนเลย เดี๋ยวก็ติดสิ่งนั้น คิดถึงสิ่งนั้น บุคคลนั้น สัตว์นั้น สิ่งของนั้น แล้วก็ย่อมปรุงแต่งอารมณ์ อ๋อ กูรู้มึงแล้ว แม้นคิดถึง แม้มันจะแอบคิดถึง พับ ดึงกลับมาลมปั๊บ ความดับก็เกิดในหั้น ภพเกิดบ่ได้ดอก ถ้าเฮาบ่คิดปรุงแต่งต่อ แม้นสิ่งนั้นเราบ่ได้ตั้งใจคิด แต่ว่ามันคิดของมันเอง ดึงเข้ามาลมก่อนปั๊บ เฮาสิเห็นเองดอก อันนี้เป็นความเป็นปัจจตังในตัวเอง บุคคลผู้นั้นจะต้องเห็นเอาเอง อะไรจั่งว่า คำว่าสมาธินี่แปลว่า จิตตั้งมั่น ตั้งมั่นนี่ตั้งมั่นกับหยัง ตั้งมั่นกับลมเด้อ ลมหายใจนี่ หมายถึงว่า นึกถึงลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออกอยู่จั่งซั้น แม้นมีอาการปีติอันหนึ่งเกิดขึ้น ก็ซ่างก็อยู่ในหั้นล่ะ เลยเอิ้นว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นชั่วขณะ หรือในขณะที่ตั้งมั่นอยู่เรียกว่าคณิกะสมาธิ เมื่อตั้งมั่นไปเรื่อยอาจจะ1 2 3 4 5 นาทีไปเรื่อยเนี่ยสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกมีสัมปชัญญะนั้นด้วยสติคือนึกถึงลมเข้าออกบ่นึกถึงอย่างอื่นเลยเป็นความรู้สึกที่ลมเข้าออก สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวนี่กายเวทนายังอยู่ในกันเนี่ยเวทนาในเวทนา เวทนานอกเวทนาในกายเฮาว่าเจ็บแข้งเจ็บขาอย่างอีกอย่างหนึ่งแต่ว่านี่เวทนาในเวทนานี่เป็นเวทนาอันเป็นเอกคติเวทนาหมายถึงอุเบกขาเวทนาลมเข้าออกและมีอาการปิติเกิดขึ้นนั่นแหละ เอิ้น จิตตั้งมั่น อาศัยการเพ่งอยู่ในลมหายใจเอิ้นจึงเอิ้นว่าฌาน เมื่อฌาน คณิกสมาธิเนี่ยจิตตั้งมั่นในขณะนั้นนะยาวไป1 2 3 4 5 นาที วันนี้ย่อมมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเอิ้นอุปจารสมาธิ อุปะหมายสิ่งที่อุบัติขึ้นเกิดขึ้นอุปะคืออุปติหรืออุบัติขึ้นนั่นเอง บางที่นี่เอาฟังดี ลมหายใจเข้าออกยุ่งสี่อาการปิติที่เฮาใส่เฮาเล่นแบบ อานาปานสตินี่ระบบเทคนิคลัดเอา ไม่ใช่เป็นปกติที่เฮาตั้งกำหนดความรู้สึกอาการปิติไว้ตรงกลางระหว่างคิ้วกลางหน้าผากเฮาเองนี่ ให้จับความรู้สึกอยู่แค่ลมเข้าออกกับเฉพาะปีติที่เกิดขึ้นกลางหน้าผาก ปีติอย่างอื่นเกิดขึ้นนี่อุปะเข้าใจบ่บาดนี้ ปีติอย่างอื่นบางที่ก็ขนลุกวืดวาดขนลุกขนพองสยองก้าวมันสิลุกทั่วโตมันสิลุกเคิงหัวมันสิลุกเฉพาะหัวก็ช่าง อย่าแทรกแซง คืออย่าคิด อย่านำสิ่งที่เกิดขึ้นมาคิดเข้าใจบ่ล่ะคิดเมื่อไหร่ เรียกว่าสมาธินั้นล่มละ จิตไม่ตั้งมั่นแล้วเด้อ ถ้าคิดเมื่อไหร่เอ้า คือเป็นขนลุกแบบนี้เนาะผีบ่อันนั้นบ่อันนี้บ่นี่ นั่นแหละเมื่อเรานำสิ่งที่อุบัติขึ้นมาคิดเมื่อไหร่ สมาธินั้นล่มแล้ว ไม่ตั้งมั่นแล้วเด้อ นี่คือ ขนลุก บางที่โยก โยกซ้าย หน้าหลังซ้ายขวาหมุนหรือหนักอึ้งๆตามข้อ อย่านำเข้ามาคิดถ้าคิดเมื่อไหร่จิตไม่ตั้งมั่นเมื่อนั้น นี่คือแบบนี้ <coughs> บางที่เห็นแสงสว่าง ความปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นแสงสีเสียงกลิ่นก็ช่าง อย่านำสิ่งที่ได้กลิ่นอย่านำสิ่งที่ได้ยินอย่านำสิ่งที่เห็น เข้ามาคิดคิดเมื่อไหร่สมาธิไม่ตั้งมั่นเมื่อนั้น นี่แหละ บางทีมีความรู้สึกว่าร่างกายนี่อ้วนขึ้น มันสิเบ่งปึ้งขึ้นขยายขึ้นเต็มห้อง บางทีก็ทะลุขึ้นข้างบนบางทีก็ตกวูบลงข้างล่าง ที่เพิ่นใส่สภาวะภวังค์พะเวิงอิหยังกะช่าง อย่าคิด รู้จักบ่ อยู่กับลมหายใจอยู่กับอุณาโลมเฮาโลดอยู่กับอาการปีติเดียวโลด นั่นแหละจึงเรียกว่าเอกัคคจิตเอกัคคตารมณ์ ถ้าเฮามีสติปัญญาว่องไว ถ้าเราคิดถึงตรงคำของคำว่าทุกอย่างไม่เที่ยงทุกอย่างเป็นอนัตตาแม้สิ่งนี้เกิดแล้วมันก็ดับของมันมันเป็นของมันแบบนั้น เนี่ยหมายถึงอาการขนลุก เกิดแล้วก็บ่เกิดอยู่จังซั่น อาการโยกสั่นไสก็บ่ได้สั่นสายอยู่จังซั่นตลอดหรือว่ามีแสงสว่างปรากฏขึ้นหรือเห็นภาพแสงสีเสียงหยังก็แล้วแต่ แม้กระทั่งกลิ่นทั้งเหม็นและหอมมันก็บ่ได้เหม็นและหอมอยู่จังซั่นตลอดนี่ให้เข้าใจคำว่าอนิจจังอนัตตา อ๋อมันก็ทุกอย่างมันแค่เกิดแค่ดับที่มันไม่ดับเพราะเราไปดึงมันเข้ามาคิดนี่ นั่นแหละเอาบ่ต้องเอาลึกล้ำอิหยังดอกเอาเพียงแค่ปฐมฌานนี่เอง ส่วนมันจะขึ้นทุติยฌานไม่มีวิตกไม่มีวิจารหมายถึงว่า เฮาบ่ได้นึกถึงลมหายใจเฮาบ่ได้ประคองลมหายใจแต่อาการปีติเกิดขึ้นเลย ก็ให้รู้อยู่กับความรู้สึกตัวนั้นแหละ ความรู้สึกที่ปีติเกิดในกายเฮาเอง ก็รู้อยู่แค่นั้นถึงจะมีอาการอย่างอื่นเกิดขึ้นผ่านพามากระชังอย่านำสิ่งที่ได้ยินได้เห็น นำเข้ามาคิดนิ่งอยู่กับความรู้สึกตัวนั่นเอง และจิตหนึ่งเพ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่งก็ว่า <coughs> สำคัญนักอย่าออกจากความรู้สึกตัว เนี่ยถ้าออกจากความรู้สึกตัวนั้น คำว่าที่มันเกิดความรู้สึกตัวใดโดยอาการปีตินี่หรือลมหายใจก็ช่างนะ ภพเกิดไม่ได้เพราะจิตไม่มีที่ตั้ง ความคิดเท่านั้นบ่ไปคิดถึง ลูกเต้าเหล่าหลานผัวเมียทรัพย์สมบัติเรื่องต่างๆการเงินการงานต่างๆนั่นจิตไปมีที่ตั้งเบิดที่ตั้งนั่นคือตัวเองนั่นแหละคิดไปเอาเองเข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ <coughs> ถ้ามันอยู่กับลมถ้ามันอยู่กับอุณาโลม ไปเกิดไม่ได้นี่แหละจังว่าให้ทุกคน ทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินชินหยัง ชินลมหายใจ ชินอาการปิติที่มีความรู้สึกตัวอยู่ในตัวเอง ชินอยู่กับหม่องนี้มันจะไปไสวะ นั่นแหละ มันเป็นการตัดภพตัดชาติตัวนั้นภพชาติมันเกิดขึ้นเพราะว่าเอาไปคิดมันเข้ามา นี่จึงบอกว่าแต่ละคน <coughs> จะไปยืนยันตัดสิน บุคคลผู้ใดก็ช่าง ผิดหรือถูก เพราะเมื่อยืนยันตัดสินแล้ว ความคิดของเฮาสิมานะทิฏฐิ มีความเห็นฝังเอาไว้ในใจเจ้าของแล้ว เป็นความรู้สึกว่าไม่น่าคบคนนี้ มันผิดแบบนั้นแบบนี้ ว่าน่าคบคนนี้ แต่ว่าตัดสินว่าเขาถูกเขาดี เห็นบ่ เฮาต้องถิ่มทุกอย่างเด้ จั่งว่าทุกคนให้เฝ้าระวังความคิด เพราะทุกอย่างเกิดจากความคิดเฮานั่นแหละ คำว่าเฝ้าระวัง บ่แม่นเอาความคิดระวังความคิด แต่หยุดคิดด้วยการกลับเข้ามารู้ลมหายใจเข้าออก นี่ต่างหาก อยู่กับลมหายใจเข้าออก ถ้ามันอยู่กับลมจะเอาหยังมาคิด ถ้าคิดมันบ่อยู่กับลม นั่น แล้วจั่งว่าจะไปหายืนยันตัดสินนั่นนี่กับไผเด้อ ไผก็เลย ถ้าไปยืนยันตัดสินกับเขาแล้วปุ๊บ คนคนนั้นจะอยู่ในใจเรา เห็นบ่ อยู่ในใจเฮาตลอด เป็นเชื้อแห่งความเกิด จักบ่ล่ะ คำว่าปล่อยวางเฮาสิเข้าบ่ถึงมันเลย บ่ฮู้จัก มีแต่ว่ากูบ่คบกับมันแล้ว กูปล่อยวางมันแล้ว บ่ได้แปลว่านั่นซั่นเด้ ความรู้สึกตัวเอง ถ้ามีบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งกล่าวเอ่ยชื่อบุคคลผู้นั้นมาปุ๊บ ความรู้สึกแต่ของต้านทันที ไม่ดี ถ้าไปตัดสินเขาว่าดี ว่าไม่ดีแล้ว บ่ดี บ่เอา นี่ พี่เกิดขึ้นในความรู้สึกเฮาเนี่ย ไม่เอา นั่นแหละเอา เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละเก็บเข้ามา ถ้าเขาว่าดี เออ ดีแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้ว มีความรู้สึกดีนำเขา นั่นแหละเอาเหมือนเดิม เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ จึงว่าเฮาบ่เอาทั้งผิด บ่เอาทั้งถูก อยู่เป็นกลางให้มันเป็นนะ สำคัญ อย่าออกจากตัว อย่าออกจากความรู้สึกตัวนะ จิตหนึ่งก็ว่า จิตหนึ่งต้องบ่คิดอย่างอื่น มันจึงเอิ้นว่าหนึ่ง อารมณ์ที่เป็นหนึ่งก็ว่า อารมณ์ที่เป็นหนึ่งต้องอุเบกขาเท่านั้น ถ้าอารมณ์ที่สองว่ารักมั่งเกลียดมั่ง มันบ่แม่นอารมณ์หนึ่ง นั่นแหละจึงบอกว่าให้ทุกคนสร้างวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่แห่งความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง เฮาเอาลมหายใจนี่แหละ เป็นเครื่องอยู่แห่งความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง นี่คิดถึงลมเข้าลมออก เกิดความรู้สึก เรียกว่าสติสัมปชัญญะรวมกันแล้วเอิ้นจิตหนึ่งก็ว่า อุเบกขาก็ว่า ถ้าบ่อุเบกขา หมายถึง มันเกิดบ่ได้เด้ ความรู้สึกที่อยู่ระหว่างกลางคิ้วกลางหน้าผากเฮา เกิดบ่ได้ ถ้าเฮายังคิดอยู่ นั่นแหละ ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชินโลด เมื่อมันบ่อย มันมาก มันชินแล้ว มันก็เกิดกลายเป็นคนที่ไม่นำเรื่องต่างๆ ที่ตา หู จมูก ลิ้น กาย รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส กระทบกันต่างๆ ทางกาย ไม่นำเข้ามาคิด มันก็อยู่ของมันนิ่งอยู่ นิ่งอยู่บัด